เลิกงานมาก็ คุณผู้ชายอยากกินยำสามกรอบนะคะ ก็เลยทำ คุณผู้ชายอยากกินยำสามกรอบนะคะ ชอบกินมะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศ สองลูกเลย ข้างนอกลมแรงแรง สงสัยฝนจะมานะคะ สงสัยฝนจะมา ลมเย็นเย็น ไม่เคยทำนะ น้ำยำมีสำเร็จมาแล้วนะคะ เราแค่มาหั่น มาหั่นผักที่เราจะใช้แล้วก็ ใส่เครื่องปรุงคลุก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  จบ <laughs> ง่าย จะกินได้หรือเปล่าเนาะ น่าจะกินได้แหละ ผักนี่เราแช่ไว้ล้างสะอาดแล้วนะ อู้ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลย หอมใหญ่ ไม่ค่อยได้ทำ กับข้าวให้ แฟนกินนะ ค่อยมีเวลา ส่วนมากเขาจะเป็นคนทำให้กิน ทำให้ซื้อให้อะไรอย่างนี้ ถ้าเราเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้ ง่ายๆอะไรก็ได้แต่ถ้าไม่อร่อยก็ไม่กิน <laughs> เขาเคยบ่นว่า อะไรบนโลกนี้ ที่คุณไม่บ่น <laughs> ที่คุณบอกว่าอร่อยอะไรอย่างนี้ อ่ะโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเขาต้องใส่ตะไคร้หรือเปล่า ไม่ต้องใส่มั้ง <laughs> ไม่ใส่นะเดี๋ยวเรามายำกันเลยดีกว่า นี่คือเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ มีหนังปลา มีปลากรอบ มี เอ่อ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ แล้วก็ผักที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ น้ำยำนี่คือสำเร็จมาแล้วนะคะ เรามาปรุงเพิ่ม จะเอารสชาติแบบไหนเราก็มาปรุงเพิ่มเนาะ ผักเยอะเลยค่ะ เน้นผักนะคะ ชอบกินถั่ว ใส่ถั่วเยอะหน่อยฮะ ก็ ปลากรอบนะ ปลากรอบปลากรอบปลากรอบ ผักเยอะๆ ทำเยอะๆเผื่อเพื่อนบ้านด้วยนะคะ กินไม่หมดหรอกค่ะ ค่ะ มานะ ทำได้หลายทีนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ โอเค เราก็มาใส่น้ำยำนะ ใส่น้ำยำ เดี๋ยวเราปรุงเพิ่มนะคะ ว่าเราต้องการรสชาติแบบไหนนะ โอเค เรามาคลุกกันนะ กาฟิล เดี๋ยวเตรียมตัวไปให้น้ำเกลือนะลูก วันที่สองนะ มาทำกับข้าวแป๊บหนึ่ง วันนี้จะกินเฉพาะนี่นะคะ จะลด จะลดหุ่นนะ เราตักไปให้เพื่อนบ้านหน่อย เพราะมาดูแล้วเยอะ <laughs> ว้าว น่ากินมาก ขอชิมก่อน ขอชิมก่อนนะ ชิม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  อืม อร่อยมาก เติมเครื่องปรุงไปหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ น้ำมะนาว แล้วก็ผงชูรสเพิ่มไป อร่อยเลย อืม โอเคเลย คลุกอีกหน่อยนะ